สวัสดีครับท่านผู้ชม กำลังจะกลายเป็นอีกหนึ่งตำนาน เมื่อกองบินขับไล่ที่ หนึ่งสองสี่ ฐานทัพโกลเด้นฟิลด์ รัฐไอดาโฮ สหรัฐอเมริกา เตรียมทำการปลดประจำการเจ้าหมูป่า Warthog A สิบ Thunderbolt ทู ที่ทำหน้าที่มาเฉียด สามสิบ ปี และเหลือเวลาอีกเพียง สาม ปีเศษเท่านั้น และจะปลดประจำการลงในปี สองพันยี่สิบหก กองทัพอากาศสหรัฐกำลังประเมินความพร้อมของฐานทัพโกลเด้นฟิลด์เพื่อรองรับการเข้าประจำการของ F สิบหก Fighting Falcon ที่จะมาทำภารกิจทดแทน A สิบ Thunderbolt ทู ฐานทัพโกลเด้นฟิลด์ปลดประจำการ เอฟ โฟร์ Phantom ทู ลำสุดท้ายของกองทัพอากาศสหรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ก่อนที่จะนำ A สิบ Thunderbolt เข้าประจำการทดแทนมาจนถึงปัจจุบัน และตลอดระยะเวลาประจำการ A สิบ Thunderbolt ผ่านสมรภูมิมามากมายเคียงคู่กองทหารภาคพื้นดินในแนวหน้าไม่ว่าจะเป็นสงครามอ่าว สงครามคาบสมุทรบอลข่าน สงครามในตะวันออกกลาง อัฟกานิสถาน และอิรัก เจ้าหมูป่า Warthog มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า Fairchild Republic A สิบ Thunderbolt ทู ทำหน้าที่เป็นเครื่องบินโจมตี ความเร็วช่วงซับโซนิก หรือความเร็วต่ำกว่าเสียง ใช้นักบินควบคุมหนึ่งนาย เครื่องยนต์คู่แบบเทอร์โบแฟน อาวุธหลักคือปืนใหญ่แคทลิง สามสิบ มิลลิเมตร จี เอ ยู แปด เอ พร้อมกระสุน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นัด สามารถยิงได้ด้วยความเร็ว สามพันเก้าร้อย นัดต่อนาที พร้อมจุดใต้ปีกและท้องเครื่องสำหรับติดตั้งอาวุธต่างๆมากถึง สิบเอ็ด จุด เพียงพอสำหรับปฏิบัติการสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดินอย่างใกล้ชิด ใช้โจมตียานเกราะและรถถัง รวมทั้งกองกำลังภาคพื้นดินของข้าศึก สามารถปฏิบัติการจากฐานทัพที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใกล้พื้นที่ทำการรบ ชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องบินสามารถทำการถอดเปลี่ยนได้แม้กระทั่งเครื่องยนต์ ทำให้ A สิบ Thunderbolt ทู กลายเป็นขวัญใจของทหารแนวหน้าที่ทำการรบอยู่ และขวัญใจกองทหารภาคพื้นดินลำต่อไปก็คือ F สิบหก Fighting Falcon ที่โดดเด่นในการปฏิบัติภารกิจอากาศสู่พื้นได้ไม่เป็นสองรองใครแน่นอน กองทัพอากาศไทยก็เล็งไว้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่จะเข้ามาทดแทน F สิบหก รุ่นเก่าๆ ที่กำลังจะปลดประจำการเช่นกัน ขอบคุณสำหรับการรับชม คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ